โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเกม Counter Side นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าประมาณ สองสาม วันที่แล้วใช่ไหมที่ผมลงคลิปจัดการเจ้าบอสดับทรล่าแล้วก็โพสต์ผมเนี่ยได้เสียงตอบรับที่ดีมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกกำลังใจมากเลยนะครับผมอ่าก็วันนี้เนี่ยนะครับเราก็อยู่ที่หน้าบอสโซลิซิทาชิโอนะครับผมอ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าสกอร์ในการกำจัดทั้งหมดของผมเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับอ่า ถ้าเราเข้ามาที่หน้าของเจ้าโซลิชิทาซิโอนะครับผมใช้สกอร์ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ นะครับผมอ่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่า รอบนี้เนี่ยผมสามารถจัดการเจ้าบอสโซลิซิทาชิโอได้แล้วนะครับผมโอ้ชื่อมาเรียกยากมากเลยนะครับ ก็นับเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมสามารถจัดการมันได้นะครับผมอ่ะก็ โอเคก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเกมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าตัวละครที่ผมใช้นะครับแล้วก็เซตอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับผม อ่ะ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Top Serve นะครับที่เขาแบบให้คำแนะนำกันมานะครับผมอ่าหลักๆนะครับก็จะเป็นกาเบรียลกับซอยุนนะที่จะเป็นตัวค้ำนะครับแล้วก็จะเป็น ดี พี เอส หลักๆของทีมนะครับผมอ่าแล้วก็ตัว key เนี่ยก็จะเป็นเจ้า Terminator กับจูชิยุนด้วยนะครับเพราะ Terminator เนี่ยนะครับมีความสามารถในการเจาะเกราะลดพลังป้องกันของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยทำ damage ใส่บอสได้แรงขึ้นนะครับ ส่วนจูชิยุนนะครับผมต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้าโซลิชิทาทิโอเนี่ยนะครับ มันมี การวน loop skill เนี่ยค่อนข้างรวดเร็วมากเลยนะครับผมเพราะว่าแถบ skill ของน้องเขาเนี่ยมันจะเป็นแถบสีฟ้าซึ่ง reload โคตรเร็วเลยนะประมาณแบบทุกๆสิบกว่าวิอ่ะเออประมาณสิบวิ ก็จะเกิด skill ระเบิดขึ้นหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็ เทคนิคในการลงของผมนะครับก็จะเป็นแนวแบบ ลงอีฟิตนะครับแล้วก็ลงชิฟูยุในการรับแรงกระแทกนะครับผมอ่าเวลาบอสขึ้นแถบสีฟ้าเต็มอย่างเงี้ยมันจะ วางระเบิดใช่ป่ะซึ่งถ้าเราอ่ะ เอ่อไป distract มันเนี่ยมันจะระเบิดตรงตัวละครที่เรายืนอยู่ใช่ไหมครับอ่าผมก็เลยกะจังหวะให้อีฟิตนะครับแล้วก็ชิฟูยุเนี่ยเป็นตัวรับแรงกระแทกตรงนี้นะครับ ส่วนจูชิยุนเนี่ยผมมาลงทีหลังเพราะว่า ประมาณรอบที่สามรอบที่สี่ที่เอ่อหลอดสีฟ้าของเจ้าโซลิชิทาซิโอเนี่ยเต็มนะครับเอ่อบอสจะใช้ท่าที่มันเป็นแบบก้อนกลมๆสีแดงครับซึ่งไอ้ท่าเนี้ยมันเป็นแบบคล้ายๆแบบ gravity นะครับดึงดูดให้ตัวละครมารวมกัน ซึ่งเราค่อยลงจูชิยุนมาทีหลังเนี่ยเพราะว่าจูชิยุนจะ counter skill นี้ของบอสได้นะผมทำให้สนาเอะนะครับหรือว่าไอ้พลไรเฟิลเนี่ยที่แบบตัวบางๆนะผมจะได้ไม่ตายจากการโดนแรงกระแทกตรงนี้นะครับ อ่าแล้วพอสามารถเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เนี่ยตัวละครของเราก็ยืนยิง damage ฟรีแล้วครับผมอ่าแต่ในคลิปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะครับก็คือจะจบสกอร์บอสได้แล้วแต่บอสแม่งดันล้าง map ผมก่อนนะครับผมผมก็เลยต้องแบบฟาร์มเอา ฟาร์มคอร์สลงตัวละครเนี่ยช้าๆนะครับผมจนกว่าบอสเนี่ยจะใช้ skill ล้าง map อีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยลงแบบซอยุนนะครับลงพลไรเฟิลไปทำ damage ให้แบบปิดสกอร์บอสที่หลังนะครับผม อ่าต้องบอกก่อนว่า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลงเพียงเพราะแค่ว่าอยากจัดการบอสตัวนี้ให้ได้เนี่ยอ่ะเพื่อนๆดูของผมเป็นแนวทางได้นะครับแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆแบบอยากทำสกอร์ให้มากกว่านี้เนี่ยคือก็ต้องลอก top serv นะครับซึ่งตัวละครของ top serv เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า เป็นตัวละครร้อยสิบเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แบบต้องยอมรับว่าพวกเกียร์นะครับอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครของ top serv เนี่ยค่อนข้างแน่นแน่นอนนะครับผมมันแน่นอย่างแน่นอนนะครับผมอ่าโอเค สำหรับยานที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น New Detroit นะครับเพราะว่าตัวยาน New Detroit เนี่ยนะครับมันจะมี skill ที่ลดความแม่นยำของบอสนะผมทำให้แบบบางทีบอสเนี่ยโจมตีกาเบล miss นะครับผมอ่าเพราะว่า ไอ้เจ้าบอสโซลิซิทาซิโอเนี่ยนะครับมันจะเดินช้าลงนะครับถ้าโดนไอ้ตัวละครสายฐานเนี่ยยืนล่อเป้านะครับผมอ่าซึ่งกาเบลเนี่ยจะเป็นตัวทำหน้าที่นั้นแทนนะครับผม สำหรับโอเปอเรเตอร์นะครับเลน่าแมคเคนซี่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ต้องใช้จริงๆนะครับเพราะว่า อ่าด้วยตัว skill ของน้องเขาเนี่ยนะครับถ้าเราลง pattern ครบเนี่ยเป็นพลยิงจู่โจมใช่ไหม พลไรเฟิลแล้วก็พลปะทะนะครับ skill ของน้องเนี่ยจะคือเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา สิบสอง วินะครับก็คือ เอ่อเราเนี่ยจะต้องรีบจัดการบอสให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเข้าโซนหนึ่งนาทีเนี่ย บอสแม่งใช้ skill ล้าง map รัวๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าลงตัวอึดมาแค่ไหนเนี่ยก็โดนทีเดียวหายเหมือนกันนะครับผมอ่าโอเคครับก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในการจัดการบอสโซลิซิทาซิโอนะครับผมอ่าใครที่ยังไม่สามารถจัดการได้เนี่ยก็ไม่ต้องท้อนะครับผมเพราะว่า ผมเนี่ยก็เพิ่งจัดการเจ้าบอสนี่ได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมอ่าก็แบบเราลองผิดลองถูกมาเยอะมากนะครับหาแบบมุมลงหาวิธีเคาน์เตอร์เยอะมากนะครับซึ่ง ยอมรับเลยว่าปวดหัวมากนะครับแล้วก็ช่วงตู้ของรียูริมานะครับผมผมก็เพิ่งได้เจ้า Terminator มาด้วยนะครับก็เลยแบบเออเพิ่งจะได้แบบลงเจ้าบอสโซลิชิทาซิโอแบบจริงๆจังๆสักทีนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้า Terminator เนี่ยมันเป็นตัว key ไงนะครับ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวในคลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับก็จะเป็นเซตอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครแต่ละตัวนะครับแล้วก็ replay ในการเล่นของผมนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดการบอส Danger Close เจ้าโซลิชิทาซิโอนะครับผมโอ้ชื่อเรียกยากมากเลยนะครับผมอ่ะก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ผมเอ่อเข้าใจในแบบของผมเองนะ ผมเองก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าแบบข้อมูลของบอสเนี่ย คือทางเกมมันก็ไม่ได้บอกอะไรหมดเลยนะผมบอส คือทางเกมอ่ะมันใบ้แค่ว่า ให้ลงตัวละครฐานในการหลอกล่อเจ้าโซลิชิทาซิโอนะครับผมผมก็ พยายามหาข้อมูลแล้วล่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสรุปที่ผมเข้าใจเองนะครับผมอ่าถ้าถูกผิดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Counter Side หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ